สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกท่านนะคะ ที่ติดตามมาอยู่799ทำนายทายทักค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงชะตาของคนทั้ง7วัน เราจะมาเจาะความรักอย่างเดียวเลยนะคะ เราจะมาดูความรักของคนทั้ง7วันในช่วงครึ่งปีแรก 2568 นะคะ มาดู ความรักของคนที่มีครอบครัว คนที่คบกันอยู่เป็นแฟนกันเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะในช่วงครึ่งปีแรก รวมทั้งคนที่เป็นโสด จะมีใครเข้ามาบ้างไหมนะคะมาดูซิ ความรักความสัมพันธ์อนาคตความรัก อนาคตความรักระยะใกล้ๆนะคะ ไม่ได้ดูระยะยาวนะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งปีแรก 2568 นะคะ ส่วนการทำนายดวงทั่วไปงานเงินโชคลาภปัญหาสุขภาพ งาน สถานการณ์รอบๆตัวก็ทำให้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของ 12 ราศี นะคาดการณ์ปีนะ แล้วก็ 12 นักษัตรชวดฉลูนี่แหละดูให้แล้วนะคะถ้าใครยังไม่ดูหรือไม่เห็นก็ถามมาได้นะ ไปดูได้ทำให้แล้วนะคราวนี้จะมาเจาะความรักอย่างเดียว นะคะ ทีนี้เรามาดูซิว่า ความรักของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ วันอังคารในช่วงครึ่งปีแรก 2568 เนี่ย เปิดดูช่วงไหนก็เช็คไปเลย นะคะ เป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเคร่งเครียดนะดูเป็นแนวทางเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรม พฤติกรรมเปลี่ยนสถานการณ์เปลี่ยนนะคะสิ่งที่ทำนายไปมันอาจจะเปลี่ยนไปตามพฤติกรรมของเรา เพราะว่าเรารู้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไงเนี่ย มันเป็นความเชื่อของแต่ละคนนะคะ แล้วคุณไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของคุณสถานการณ์ที่มันอาจจะ เป็นปัญหามันอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยหรือเบาลงนะคะสำหรับคนเกิดวันอังคารเนี่ยบอกได้เลยคนอังคารเนี่ย เป็นคนที่มีเสน่ห์ในดวงตานะ คุณสังเกตได้ดวงตาของคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยเขาจะมีเสน่ห์มาก แล้วก็เป็นคนที่มีอำนาจที่ดวงตาด้วย ดวงตาสยบ <laughs> นะคะมีเสน่ห์ และเป็นคนที่แบบเหมือนกับว่า จริงจังเป็นอารมณ์ที่จริงจัง นะ แคร์ความรู้สึกของคนอื่นนะแล้วก็มีความแบบว่าเห็นอกเห็นใจนะ แต่บวกกับต้องการเอาชนะด้วยเป็นอย่างนั้นนะชาววันอังคาร ฉันสงสารเธอแต่ฉันก็ต้องเอาชนะเธอให้ได้อะไรประมาณนี้ นะคะ นะ ยิ้มออกมาเนี่ย นะเขาจะสร้างสันติภาพยิ้มรอยยิ้มของเขานี่ดีนะมีเสน่ห์ นะคะ มีเสน่ห์มากยิ้มเนี่ย บางทีความรักของคนที่เกิดวันอังคารเนี่ย เขาจะแบบเหมือนกับว่า ถึงจะอยู่ไกลกันหรือต่างคนต่างอยู่เนี่ย นะ ก็ยังคิดถึงกันอยู่นะคะคือพูดง่ายๆคือยังให้อิสระ นะให้อิสระ ซึ่งกันและกัน ไอ้ความให้อิสระซึ่งกันและกันเนี่ยของชาววันอังคารบางทีก็ทำให้คนรักเนี่ย มีความรู้สึกว่าผิดหวังอยู่นะก็คือบางที คนรักเขาก็ต้องการ การเอาอกเอาใจหรือการเอาใจใส่กัน นะคะในสถานการณ์คาดการณ์ความรักครึ่งปีแรกเนี่ยของชาววันอังคารนี่เจ้าชะตาเนี่ย นะ ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของการจัดการเกี่ยวกับ ยุ่งเกี่ยวกับทางด้านครอบครัวบางท่านอาจจะอยากจะสร้างครอบครัวแล้วอยากจะแต่งงานแล้ว หรือ สร้างความอบอุ่นหรือว่าอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเนี่ยนะ อยากจะสร้างครอบครัวแบบ เป็นความสุขอบอุ่นในครอบครัวนะประมาณนั้นนะคะชาววันอังคาร นะ แต่ว่าในความสัมพันธ์เนี่ยนะมันมีเรื่องราวมันปกปิดกันมันมีเรื่องราวที่ปิดบังซ่อนเร้นซึ่งกันและกัน มันเลยทำให้เกิดปัญหาในอนาคตในลักษณะที่ ทำให้แบบเหมือนมีความวิตกกังวลเหมือนมีความแบบว่า มีความเหงาเหงาอยู่เพราะมันห่างกันเนี่ยแต่มันเกิดเรื่องราวมีเรื่องราวปกปิดกันไม่เปิดเผยไม่พูดคุยในลักษณะที่ ปฏิเสธ เพราะนั้นมีเรื่องราวอะไรก็ต้องคุยกันนะคะ อย่าให้ปัญหามันบานปลาย ถ้าคุณคิดว่าคุณยังรักกันอยู่ปัญหานะขึ้นชื่อว่าปัญหาไม่มีใครอยากให้เกิดแต่ถ้าคุณมีเรื่องปกปิดกันหรือปิดบังซ่อนเร้นหรือลับๆล่อๆนะ คุณจะเกิดปัญหาในอนาคตอย่างแน่นอนในลักษณะที่แบบว่า สำหรับชาววันอังคารนะ มันมีความมันเขาเรียกว่าเหงาๆมันเหมือนกับวิตกกังวลเคร่งเครียด นะคะแล้วก็มีความผิดหวัง นะ โดยเฉพาะความมีเสน่ห์ด้วยส่วนหนึ่งก็คือความมีเสน่ห์ของครอบครัวของคนรักด้วยส่วนหนึ่ง นะคะ ส่วนหนึ่งก็คือการแบบต้องการที่จะคาดหวัง ของชาววันอังคารมากเกินไปด้วยส่วนหนึ่งก็คือเงื่อนไขต่างๆด้วย นั่นเป็นอย่างนั้นนะ ในความรัก คาดการณ์ครึ่งปีแรกมันก็เลยเป็นเรื่องราวที่ต้องมาวิตกกังวล มันเป็นปัญหาที่ต้องมาคิด จริงๆแล้วก็สบายๆนะแต่ว่าช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยค่อนข้างจะเอามาคิดหน่อย มันวิตกกังวลในลักษณะของเพื่อนเก่าด้วยเข้ามานะหรือแฟนเก่าเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยมันเลยเป็นเรื่องราวปกปิดซ่อนเร้นกันเนี่ย นะคะเป็นอย่างนั้นนะ ชาววันอังคาร นะคะ นี่แหละ คุยกันได้ก็คุยนะ โดยเฉพาะมือที่3ในลักษณะของการปกปิด นะคะ บางท่านอาจจะเป็น มีปัญหาของบุคคลเพศที่3ก็ได้นะคะในความสัมพันธ์เนี่ย นะคะ เรามาดูคนที่มีครอบครัวแต่งงานแล้วนะ มันเป็นปัญหาในลักษณะที่ จะใช้คำว่าปัญหาก็ได้ จะใช้คำว่า อิสระมากเกินไปก็ได้ เพราะว่าสังคมการออกงานนะ การ entertain การสังสรรค์นี่แหละทำให้เกิดปัญหา นะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารคนที่มีครอบครัวนะ แล้วก็การพบปะเพื่อนเก่าพบปะเพื่อนฝูงแม้กระทั่งคนรักเก่าแฟนเก่าเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย มันทำให้ความรักความสัมพันธ์มีเรื่องปกปิดกัน นะคะแล้วก็มีความวิตกกังวล นะระแวงนะประมาณนั้นนะในอนาคตระยะใกล้ๆมันเกิดปัญหา นะแต่ก็มีโอกาสปรับความเข้าใจกันอยู่นะ กับปัญหาคนรักเก่าหรือแฟนเก่าเข้ามาเนี่ยมันเป็นการออกงานบ่อยๆ แต่ก็ยังครอบครองกันยังไม่ไปไหนหรอกนะคะแต่มันอาจจะเกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้เพราะนั้นพูดคุยกันนะคะ หรือการออกงานบ่อยๆก็เพลาๆลงบ้างก็ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าชะตาหรือคนรักก็ตามเนี่ยคนรักเขาก็มีเสน่ห์ไม่น้อยนะเป็นคนที่ใจดีด้วยแล้วก็มีเสน่ห์กับคนรอบข้างด้วย แต่เขาก็มีเรื่องราวที่ต้องผิดหวังอยู่เหมือนกันกับการที่อาจจะ ไม่ได้ค่อยแบบ คือต่างคนต่างไปประมาณนั้นนะ แต่ก็มีโอกาสปรับความเข้าใจอยู่ยังครอบครองยังไม่ไปไหนนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันอังคารในลักษณะที่มีครอบครัวแต่งงานแล้วเนี่ย ส่วนที่คบกันหรือเป็นแฟนกันเนี่ยรู้สึกงอนไม่พอใจกันนะ ไม่พอใจในลักษณะที่นะ คนรักอาจจะหว่านเสน่ห์ นะคะแล้วก็ ตัวชาววันอังคารเองอาจจะ เอาใจใส่คนรักน้อยไปเหมือนกับอิสระนะให้อิสระคือไม่สนใจเท่าไหร่ เพราะไว้วางใจซึ่งกันและกันแล้วก็เงื่อนไขที่ตั้งอ่ะ เขาอาจจะทำไม่ได้ประมาณนั้นน่ะ เงื่อนไข1 2 3คุณต้องแต่งงานแล้วนะช่วงนี้คุณโน่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ย บางท่านนะเป็นไม้ที่คบกันน่ะ บางท่านอาจจะเป็นบุคคลเพศที่3คบกันอยู่เนี่ยอาจจะเกิดปัญหา นะคือช่วงนี้จะงอนกันอยู่ นะแล้วก็ คิดมากวิตกกังวลบางคนอยู่ไกลกันเนี่ยยังเหงาเหงาคิดถึงห่วงหาอาทรอยู่เนี่ย แต่ก็มีโอกาสปรับความเข้าใจหรือพูดคุยกันอยู่นะคะ นะ มีโอกาสพูดคุยกันหรือปรับความเข้าใจกันอยู่ รู้สึกว่าเอาใจใส่กันน้อยไปเพราะนั้นนะเอาใจใส่กันให้มากขึ้น นะคะถามทุกสุขอาจจะ ถี่ขึ้นหน่อยก็ดีนะช่วงนี้มันห่างเหินทำให้ ไม่พอใจกันหลายๆเรื่องนะคนที่คบกันเนี่ยคนรักเองเขาก็ไม่พอใจนะหรือผิดหวังในตัวของชาวอังคารอยู่กับเงื่อนไขที่คุณตั้งกับเขาอะนะอาจจะสกัดความมีเสน่ห์ของเขาอะนะ บางทีเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไร นะกับคนที่เข้ามานะปิดบังไว้เพราะว่าพูดไปก็ กลัวจะมีปัญหาเพราะว่ามันยังไม่ใช่เรื่องที่จริงๆจังๆอ่ะ มันก็เลยทำให้แบบต้องปกปิดไว้ก่อนมันยังไม่ใช่อ่ะ แต่ชาวอังคารก็งอนแล้วไม่พอใจแล้ว นะคะแต่ก็มีโอกาสดีขึ้นนะอนาคตถึงแม้ว่าจะกังวลหรือว่าเหงาคิดถึงเนี่ย นะคะ โดยเฉพาะคนที่วันอังคารชาวมีนก็ได้นะคะ นะอาจจะ ชาวมีนก็ได้นะ ประมาณนั้นนะคะ ที่เจอชัดเจนหน่อย นะ ชาวราศีอื่นก็เจอได้เหมือนกัน แต่อาจจะไม่หนักเท่าราศีมีนนะคะ ประมาณนั้นเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะเพราะฉะนั้นจะเคร่งเครียดนะจะมีการทำนายให้อีกครั้งหนึ่งอยู่ นะคะเพราะฉะนั้นปรับเปลี่ยนพฤติกรรมปรับความเข้าใจกันมีอะไรคุยกันมันก็จะดีขึ้นนะคะ อาจจะไม่เกิดปัญหานี้เลยก็ได้ มีโอกาสก็พากันชวนกันไปเที่ยวบ้างออกงานโน่นนี่นั่นบ้าง นะช่วงนี้มีงานเทศกาลก็ชวนกันไปบ้างไหว้พระสวดมนต์นะชวนกันไปทำบุญ นะคะ นะ เป็นอย่างนั้นนะ เพราะว่ารู้สึกไม่พอใจกันอยู่กับ เรื่องราวที่อาจจะไม่ได้ตั้งใจที่จะปกปิดแต่มันดูเหมือนว่ามีเรื่องราวปกปิดทำให้งอนน่ะ ประมาณนั้นนะคะสำหรับคนที่คบกันเนี่ยแล้วก็ชาวอังคารเองก็อยากแต่งงานแล้วอยากมีครอบครัวโดยเฉพาะม่ายที่คบกันเนี่ย นะยังมีเงื่อนไขในลักษณะที่แบบว่า ตั้งเงื่อนไขในลักษณะของ ครอบครัวอยู่เรือพ่วงอะไรประมาณเนี้ย รักฉันก็ต้องรักลูกฉันดูแลครอบครัวฉันอะไรประมาณเนี้ยบางท่านอาจเป็นชาวต่างชาตินะ อาจเป็นชาวต่างชาติคบกับชาวต่างชาติหรือไม่เนี่ยนะ คะ ประมาณนั้นนะคะ ส่วนคนที่เป็นโสด คนที่เป็นโสดนี่แน่นอนคุณจะไปเรื่อยๆนะใครมาคุยคุณก็คุยคุณก็เริ่มต้นได้ดีทุกคนนั่นแหละ มากมายก่ายกองเข้ามา จีบชาวอังคารเนี่ย นะได้พูดคุยกันได้ทักทายกันเนี่ยรู้สึกว่า คุณสามารถที่จะเริ่มต้นได้กับทุกๆคนเพราะคุณเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีใจกว้างอะ แล้วก็ชอบเอาชนะเนี่ยประมาณนั้น นะมันขี้สงสารแต่ก็อยากเอาชนะอะไรประมาณนี้ แล้วก็รอยยิ้มอย่างที่บอกนะ รอยยิ้มจะมีเสน่ห์แต่ดวงตามีอำนาจสยบเลยนะ สบตาชาววันอังคารไม่ได้นะชอบตกหลุมรักเลยนะจะบอกให้สำหรับ ชาววันอังคารเนี่ยเขาจะมีเสน่ห์ที่ดวงตาแล้วก็ดุด้วย ดวงตาที่ดุด้วยนะ ถ้าตกหลุมรักเข้าไปแล้วเนี่ยคุณจะต้องอยู่ภายใต้อานัตของชาววันอังคารนะคะ นะมันเป็นอย่างนั้นนะ แต่เขาก็ใจดีนะจริงจังอ่ะกับความรักด้วย แล้วก็คนที่เข้ามาเนี่ยบอกได้เลยนะ บางที เขาอาจจะไม่พอใจในลักษณะที่คุณอาจจะมีคนเข้ามาเยอะ บางท่านมาในรูปแบบของไม้ที่ ไม้อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะแล้วก็คนที่เข้ามาในค่อนข้างมีฐานะนะ บอกได้เลยชาวอังคารโสดเนี่ยที่คุณคุยเนี่ยถ้าเป็นในลักษณะของอวบมีเนื้อหน่อยเนี่ยจะมีฐานะแล้วก็ใช่ ก็เป็นลักษณะที่คนใจดีไม้ใจดีด้วยนะส่วนหนึ่ง คุยกันไป นะแต่คุณบางท่านที่เป็นโสดอาจจะเป็นโสดไม่ก็ได้แต่คุณยังรักครอบครัวยังห่วงครอบครัวอยู่ เพราะฉะนั้นคนที่คบเนี่ยคนที่เข้ามาเนี่ยเขาระวังตัวเหมือนกัน นะ บางทีมันก็มีความรู้สึกว่ายังผิดหวังอยู่ในลักษณะที่คุณอาจจะ ไม่ค่อยกระตือรือร้นที่จะคุยกับเขาอะไรประมาณนี้ นะคะบางท่านอาจจะเป็นในลักษณะของแฟนเก่าเพื่อนเก่าเข้ามา ความสัมพันธ์ก็ถือว่านะยังไม่ชัดเจนน่ะยังมีเรื่องราวแบบคือไม่เปิดเผยอะปกปิดซึ่งกันและกันอยู่เพราะฉะนั้นการพัฒนาจึงเป็นไปได้อย่างช้านะคนโสดเนี่ย นะ โดยเฉพาะคนที่ คนรักเก่าหรือแฟนเก่าหรือเพื่อนเก่าที่เคยรู้จักกันและกลับมาคุยกันเนี่ยมักจะเจอในลักษณะที่ยังไม่เปิดเผยตัวคือเปิดเผยในปัญหาหรือว่าเปิดเผยในเรื่องราวที่ต้องพูดคุยกันน่ะคือยังมีกักกักคำพูดไว้อยู่อย่างเงี้ย นะคะ แต่ถ้าคุณมั่นใจเขาคุณก็เปิดเผยไปเลยพูดคุยไปเลย นะแต่คุณไม่มั่นใจคุณก็บอกเขาไปตรงๆเนี่ยเพราะว่าชาววันอังคารมักจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว นะเป็นคนที่มีอารมณ์ชัดเจนอย่างที่บอก นะก็คงประมาณนี้นะคะอย่างไรก็ตามเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ ก็สรุปเป็นคลิปสั้นๆให้กับชาววันอังคารนิดนึงนะคะสำหรับคนที่ดูคลิปยาวก็คงประมาณนี้แหละนะส่วนคนที่จะดูคลิปสั้นนะสำหรับท่านสมาชิก นะไม่อยากดูต่อก็จบแค่นี้ก็ได้หรืออยากดูต่อก็ไม่เป็นไรนะ ชาววันอังคารคาดการณ์ในครึ่งปีแรก 2568 เนี่ยสถานการณ์ความรักใน เจ้าชะตาเนี่ยจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะมีคนเข้ามาทักทายพูดคุยหรือออกงานบ่อยๆนะคะ เป็นคนที่มีอำนาจในดวงตามีเสน่ห์ในดวงตานะยิ้มเนี่ยมีเสน่ห์มากเลยนะ แต่ค่อนข้างจะจริงจังนะ จริงจังบวกกับการที่แบบ เหมือนกับว่าขี้สงสารแล้วก็ ขี้สงสารมีความเมตตาเห็นอกเห็นใจ แต่ บางท่านก็แค่อยากเอาชนะบางท่านนะคบเขาเพื่อต้องการเอาชนะก็มี มันเป็นอย่างนั้นนะ ชาวอังคารนี่ให้อิสระกับคนรักนะไอ้ความให้อิสระเนี่ยมันเลยเป็นปัญหาที่ต้องวิตกกังวลในอนาคตข้างหน้า นะคะ คนรักก็ผิดหวังไม่น้อยเลย โดยเฉพาะคนที่เป็นม่ายคบกันเนี่ยคนที่มีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วอาจจะมีปัญหาในลักษณะที่ ออกงานบ่อยพบปะสังสรรค์บ่อยแต่ก็ยังอยู่ด้วยกันนะ แต่ก็ยังครอบครองกันอยู่แต่ก็อยู่ด้วยกันด้วยหลายๆอย่างนะ ด้วยภาระผูกพันหลายๆเรื่อง นะ มันทำให้มีความวิตกกังวลหรือ ระแวง แต่ก็มีโอกาสปรับความเข้าใจนะระแวงในลักษณะที่มีเรื่องปกปิดน่ะ มีเรื่องปิดบังซ่อนเร้นหรือมีทำแบบเหมือนไม่เปิดเผยบางเรื่องราวเนี่ยนะปกปิดทำให้สงสัย นะ เพราะนั้นคนที่มีครอบครัวเพลาๆกับการออกงานบ่อยๆก็ดีนะมีอะไรพูดคุยกันนะคะ ว่าคนรักรู้สึกว่าเขาก็ไม่ค่อยจะ พอใจในจุดนี้เท่าไหร่นะคะ นะส่วนคนที่คบกันเนี่ยอาจจะไม่พอใจงอนกัน นะแต่ก็ยังดูแลกันอยู่นะ คือคนที่คบกันเนี่ยอยากจะแต่งงานอยากจะสร้างครอบครัวแล้วแล้วก็ตั้งเงื่อนไขอ่ะนะแต่ชาวคนรักเนี่ยอาจจะ ยังไม่ตอบรับกับเงื่อนไขทำให้มีความรู้สึกว่า มีเรื่องราวต้องปกปิดกันอยู่มีเรื่องราวที่จะคือทำไม่ได้แต่ไม่พูดหรือมีเรื่องราวที่ยังให้สงสัยหรือให้คิดมากในลักษณะที่อาจจะ มีบุคคลอื่นเข้ามาพูดคุยอะไรประมาณนี้โดยเฉพาะม่ายที่คบกันเนี่ย คุณก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นม่ายครอบครัวเรือพ่วงอะไรประมาณนี้ นะคะ แต่ก็ถือว่ายังรักกันอยู่นะคะยังรักกันอยู่ นะคะ มีโอกาสปรับความเข้าใจกันอยู่มีโอกาสง้องอมีโอกาสง้อกัน นะคะมีโอกาสได้ของขวัญของฝากนะคะคนที่มีคู่เนี่ย นะส่วนคนที่เป็นโสดนี่แน่นอนคุณไม่ค่อยโรแมนติกหรอกคนที่เข้ามาพูดคุยเยอะแยะ มาจีบด้วยความมีเสน่ห์เนี่ย นะอาจจะเป็นม่ายหรือชาวต่างชาตินะเข้ามาแต่เขายังไม่พอใจหรือผิดหวังในลักษณะที่ คุณไม่ค่อยกระตือรือร้นในการที่จะคบกับเขาอะนะคะ อาจจะเป็นในลักษณะที่แบบว่า ไม่บอกหมด เนี่ยบางท่านอาจจะเป็นม่ายโสดมาคุยกันเนี่ย นะ มันก็เลย คิดมากจะเป็นอะไรยังไงประมาณนี้นะ แต่คนที่เข้ามาบอกได้เลยว่าลักษณะอวบๆนะคะมีเงินมีฐานะ นะคะ ถ้าคนคิดจะคบกับเขาคุณต้องเปิดเผยจริงๆจังๆนะ เพราะว่าเขาก็ผิดเขาก็ไม่ค่อยจะพอใจในลักษณะที่คนมาเยอะแล้วก็ คุณเหมือนกับไม่ ได้คุยกับเขาเหมือนกับเต็มใจหรืออยากไม่อยากมีอะไรประมาณนี้ เพราะว่าชาวอังคารยังห่วงครอบครัวอยู่โดยเฉพาะม่ายหรือคนที่ มีอะไรต้องรับผิดชอบครอบครัวอยู่แต่ก็คุยดีนะเริ่มต้นได้หมดทุกคนนั่นแหละชาววันอังคารใครมาเขาก็มีอัธยาศัยมีมิตรไมตรีที่ดี นะคุยดีบางคนก็คุยเพื่อต้องการชนะเฉยๆก็มี นะคะ มีโอกาสที่จะ พูดคุยกันแต่ยังไม่พัฒนาเท่าไหร่นะคะสำหรับคนโสดเพราะยังมีเรื่องปกปิดกันอยู่ไม่เปิดเผยไงต่างคนก็ต่างกัก อะไรประมาณนี้ถ้ามั่นใจก็คุยไปเลยนะคะ ก็คงประมาณนี้นะคะสำหรับความรักของชาววันอังคารนะคะ อย่างไรก็ตามเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะนี่เป็นคลิปสั้นๆนะคะอยากดูคลิปยาวก็ไปดูได้ นะคะก็คง ประมาณนี้นะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสวัสดีค่ะ